ประธานาธิบดีนั้น ค่อนข้างจะสูงนะครับเรื่องของการชัตดาวน์เป็นเกมการเมืองระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตระหว่างทรัมป์กับโจไบเดนที่มีเป้าหมายสำคัญคือเอาชนะทางการเมืองและเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า อันส่งผลกระทบต่อรัฐบาลส่งผลกระทบต่อข้าราชการและส่งผลกระทบต่อคนในสหรัฐอเมริกันด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอกัน วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศมีหลายประเด็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกาส่อจะทำให้ประเทศนะครับเกิดการชัตดาวน์ เริ่มต้นที่ TikTok กันฮะสะเทือนนะอินโดนีเซียออกกฎเข้มห้ามทำธุรกรรมอีคอมเมิร์ซผ่านโซเชียลมีเดีย รัฐบาลอินโดนีเซียออกกฎเหล็กห้ามทำธุรกรรมผ่านสินค้าออนไลน์ผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ในการเคลื่อนไหวสำคัญที่นักวิเคราะห์มองว่าส่งผลกระทบต่อ TikTok โดยตรงซึ่งเป็นแผนทุ่มเม็ดเงินลงทุนมหาศาลต่อธุรกิจอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีตลาดใหญ่อย่างอินโดนีเซียเป็นเป้าหมายหลัก รัฐบาลกาตาร์ระบุว่า มาตรการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกัน ตลาดและร้านค้า ออฟไลน์ในประเทศที่อยู่นับพันล้านล้านนะครับราย ที่มีพฤติกรรมการตั้งราคาเพื่อขจัดคู่แข่งในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ส่งผลให้กระทบต่อธุรกิจขนาดย่อมและขนาดกลางในอินโดนีเซียด้วย ในขณะที่ระเบิดฆ่าตัวตายนะครับถล่มมัสยิดสองแห่งในปากีสถานได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่มัสยิดสองแห่งฮะในปากีสถานระหว่างกำลังมีการจัดพิธีเฉลิมฉลองวันศาสดามูฮัมหมัดทำให้มีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าสิบเจ็ดคนเป็นเด็กเจ็ดคนยังไม่มีกลุ่มใดออกมากล่าวอ้างความรับผิดชอบในเหตุโจมตีครั้งนี้ขณะทางการปากีสถานคาดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากมีผู้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนมากและมีคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารด้วย ในขณะที่ อุบัติเหตุของไมโครโฟนทำดัชเชสเมแกนอับอายขายหน้าบนเวทีคฤหาสน์เควินคอสเนอร์นะครับหลังเอื้อมมือคว้าไมค์แต่พิธีกรไม่ให้ ดัชเมแกนนะครับ แห่ง Success เสียหน้าครั้งฮารุโหดในอุบัติเหตุไมโครโฟนไม่ใช่ของคุณบนเวทีอีเวนต์ระดมเงินบริจาค นะครับที่เควินคอสเนอร์ เป็นซูเปอร์โตโผ และ เนืองแน่นไปด้วยบรรดาซูเปอร์สตาร์นะครับระดับ A-lister เมื่อพิธีกรสาวใหญ่นะครับถือไมโครโฟนเดินสวนกับเธอและพระสบาวีแฮร์รี่ซึ่งเพิ่งขึ้นเวทีในคิวที่จะทำหน้าที่มอบของ ที่ระลึกแต่ดัชเชสทึกทักไปเองว่าเธอคงได้คิวเพิ่มอาจเป็นประมาณว่าจะได้กล่าวเป็นเกียรติอะไรสักอย่างและก้าวเข้ามา และมือขวาก็เอื้อมไปกุมไมค์หมายจะดึงมาให้ตนเองแต่แล้วดัชเชสต้อง หน้าเสียสุดช็อกเพราะคุณพิธีกรซึ่งเป็นอเมริกันผู้ตรงไปตรงมา คิดอย่างไรก็ทำอย่างนั้นยึดไมค์อันทรงคุณค่าไว้แน่น เลยทีเดียวเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาฝนถล่มนิวยอร์ก ปรากฏว่าน้ำท่วม รถไฟใต้ดินเป็นอัมพาตผู้ว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ฝนตกต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ส่งผลทำให้นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยระบบรถไฟใต้ดินต้องหยุดให้บริการ ขณะที่ถนนหลายสายก็เจิ่งนองจนมีสภาพ <coughs> ไม่ต่างจากทะเลสาบเลยทีเดียว ในขณะที่ชายออสซี่ชะตาขาดฮะถูกปลาวาฬพุ่งชนเรือกระเด็นจมน้ำเสียชีวิต ชายออสซี่รายหนึ่งเสียชีวิต และอีกคนได้รับบาดเจ็บหลังจากถูกปลาวาฬพุ่งชนขณะเรือล่องเรืออยู่ที่บริเวณนอกชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลีย ชายผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองถูกเหวี่ยงตกลงไปในทะเลหลังจากที่เรือของเขาถูกปลาวาฬพุ่งชน เมื่อเวลา หกนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น นอกชายฝั่งเมืองลาเพอร์ลุสนะครับที่อยู่ห่างซิดนีย์ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรตำรวจระบุว่าคนที่อยู่บนเรืออีกลำหนึ่งได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหลังจากไปพบเรือยาว สี่จุดแปด เมตรลำนี้ หมุนวนไปอยู่กลางทะเลโดยไม่มีผู้โดยสารอยู่นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาส่อไม่รอด นะครับจะชัตดาวน์ช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมหลังสสรีพับลิกันยังขวางร่างงบประมาณ สหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะเข้าสู่สภาวะชัตดาวน์ปิดหน่วยงาน รัฐบาลบางส่วนนะครับภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าหลังสสกลุ่มขวาจัดของรีพับลิกันนะครับ คว่ำพยายามเฮือกสุดท้ายของสภาคองเกรสในการผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวนะครับก่อนถึงกำหนดเส้นตาย ท่ามกลางความกังวลว่าจะเบิกจ่ายงบประมาณสะดุดลงครั้งนี้ อาจส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง กระทั่งแต่การดำเนินการอุทยานแห่งชาติในสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงวงเงินสนับสนุนสงครามยูเครน หน่วยงานภาครัฐทั้งหมดยกเว้นเฉพาะบริการที่สำคัญจะยุติ ปฏิบัติงานนะครับตั้งแต่เที่ยงคืน สามสิบ กันยายนเป็นต้นไปหากสภาคองเกรสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงผ่านร่างงบประมาณได้ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตชัตดาวน์ครั้งแรกของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ขณะที่พนักงานของรัฐและทหารนับล้านล้านคนอาจจะต้องทำงานโดยได้รับเงินเดือนล่าช้า นะครับสภาสภาพความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นจุดประเด็นคำถามเกี่ยวกับนโยบายของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการสนับสนุนและอาวุธเงินทุนช่วยเหลือยูเครนในสงครามกับรัสเซียเนื่องจากรีพับลิกัน Hard Line นะครับที่ขวางงบประมาณชั่วคราวนี้ต้องมีการบีบให้รัฐบาลของโจไบเดนหยุดมอบความช่วยเหลือให้กับทางทางฝั่งของ ยูเครนด้วย ในขณะที่เหมืองทองคำที่ซิมบับเวนะครับถล่มทับคนงานเสียชีวิตไปหกสูญหายอีกนับสิบราย เกิดเหตุเหมืองทองคำในซิมบับเวถล่มทับคนงานจำนวนมากที่ทำงานอยู่ด้านในนะครับส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกรายและก็สูญหาย อย่างน้อยสิบห้ารายนะครับเหตุการณ์ตะลึงฮะจีนมีการขุด พบซากแพนด้าโบราณกว่า สามพัน ปี ทีมวิจัยของจีน นะครับเปิดเผยการขุดพบชิ้นส่วนของแพนด้า นะครับยักษ์โบราณจำนวน มากกว่า สี่สิบ ชิ้นในถ้ำของเหอนะฮะในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดนะฮะของทางฝั่งเอเชีย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ชี้จีนทุ่มงบหวังคุมสื่อทั่วโลก ศูนย์ความร่วมมือระดับโลกของกระทรวงการต่างประเทศเผยแพร่รายงานท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่เข้มข้นขึ้น ทั้งยังเคยมีข้อถกเถียงในเรื่องของการควบคุมสื่อของจีน เมื่อปีที่ผ่านมานะครับโดยมีการอ้างว่าจีนนั้นพยายามจะทำการควบคุมสื่อทั่วโลกเลยทีเดียวในขณะที่ผบ.ใหม่ของสหรัฐอเมริกา จอรับศึกภายใน สื่อทางการของ Politico สหรัฐอเมริกานะครับรายงานอ้าง เปิดเผยถึงแหล่งข่าวในรัฐบาลของสหรัฐอเมริการะบุว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับความขัดแย้งกับกระทรวงการต่างประเทศในเรื่องการส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับให้ทางฝั่งยูเครน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของระบุว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับความขัดแย้ง กับกระทรวงการต่างประเทศเรื่องการส่งความช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนหลังจากฝ่ายต่างประเทศจะส่งมอบมองในเรื่องของโอกาสแต่กลาโหมมอง ในความเหมาะสมข้อดีข้อเสียระบุว่าพลเอกมาร์คมิลเล่ผู้บัญชาการ ขณะเสถานการณ์สหรัฐอเมริกาที่ได้รับศึกหนักที่สุดเนื่องจากจัดสรรความต้องการของรัฐบาลพร้อมหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ที่จะเกิดสงครามกับทางฝั่งรัสเซียนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญฮะที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ขณะนี้ในเรื่องของ อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียน่าสนใจนะครับที่มีการกำหนดในเรื่องของ TikTok ที่จะควบคุมนะออกกฎหมาย เรื่องการทำธุรกรรมอีคอมเมิร์ซนะครับในของประเทศนะครับอินโดนีเซีย หลังจากที่ ผู้ค้าปลีก และก็ผู้ค้าขนาดกลาง กำลังเผชิญปัญหากับอีคอมเมิร์ซนะครับที่มีการขายผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ TikTok ส่งผลทำให้ร้านค้าต่างๆประสบกับความซบเซา ซึ่งส่งผลทำให้เกิดปัญหาสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งอินโดนีเซียซึ่งการตัดสินใจไม่ให้ TikTok ทำอีคอมเมิร์ซในรูปแบบดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อ TikTok และก็ไม่สามารถที่จะเข้าไป ทำธุรกิจในอินโดนีเซียในรูปแบบการขายตรงได้ เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจเรื่องการ shutdown ของสหรัฐอเมริกาไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง ส่วนในประเทศไทยเนี่ยได้มีการออกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อป้องกันการ shutdown ฮะ ถ้าเกิดเหตุการณ์รัฐสภาวุฒิสภาไม่ผ่านงบประมาณขึ้นมานะครับประเทศไทยได้มีการกำหนดให้ใช้งบประมาณเดิมไปก่อนจนกว่าวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะผ่านงบประมาณไป แต่สหรัฐอเมริกาตรงข้ามกันปัญหาหลักๆคืออะไรปัญหาหลักๆมาจากพรรครีพับลิกันและก็เดโมแครตซึ่งเป็นความการต่อสู้ระหว่างทรัมป์กับโจไบเดนนะครับทางโจไบเดน นะก็มีการสนับสนุนให้มีการบุกค้นบ้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยให้ เอฟ บี ไอ เข้าทำการค้นบ้านอ้างว่ามีเอกสารลับของสหรัฐอเมริกาตกอยู่ในมือของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งปรากฏว่าในการตรวจค้นก็พบว่าเอกสารลับดังกล่าวอยู่ในบ้านของทรัมป์จริงแล้วก็อยู่ในส้วม นะครับและล่าสุดก็ทรัมป์ก็โดนเล่นงาน นะครับโดยศาลของสหรัฐอเมริกาก็กำหนดยึดใบอนุญาตธุรกิจทรัมป์ทาวเวอร์ทั้งหมด ซึ่งส่งผลต่อธุรกิจใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีและกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนี้ปรากฏว่าในการทำ Popular Vote มีคะแนนนิยมสูงกว่าโจไบเดนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะกลับมาเป็นนายกขอไปมาเป็นประธานาธิบดีนั้น ค่อนข้างจะสูงนะครับเรื่องของการชัตดาวน์เป็นเกมการเมืองระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตระหว่างทรัมป์กับโจไบเดนที่มีเป้าหมายสำคัญคือเอาชนะทางการเมืองและเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า อันส่งผลกระทบต่อรัฐบาลส่งผลกระทบต่อข้าราชการและส่งผลกระทบต่อคนในสหรัฐอเมริกันด้วยสำหรับประเทศไทยนั้นแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไว้เรียบร้อยในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณ ที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพามาจนผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น